เลยบ้างทำเลย
เดี๋ยวก็แอบใส่พริกอีก
มาใส่มา ใส่มา กูไม่ไว้ใจมึงไม่ด้วย โอ้โหพลาด
อยากให้ในคลิปเห็นหน้าเขา
เอาไป
มะนาว
หมดยากกับผงชูรสอ่ะไอ้พวกนี้ซื้อมาให้
พอแล้ว
ซื้อถึงกิโล
มะเขือเทศใส่ยังมะเขือเทศใส่
นัวนัว
เล็ก
ปู
เอามา
ใส่ไปเลยสามตัวปู
นี่
เอาใส่ไม่ใส่ปูก่อนเหรอ
ใส่ปูทีหลัง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูทำให้ดูอยู่เฉยๆ อีนี่อื้อหือ
เสียงเข้าคลิปนะพูดไปก่อน คลิปโดนแบน
ใช่
สามตัว
อ้าวเอาโค้กกันหน่อย
หยกไม่ใช่ไหม
เนี่ยหนูว่าต้องใส่ปลาร้าอีก
มัวเค็ม
จริง
เค็ม
เพิ่ม
มะนาว
เค็มมากเลยอ้วน
มะนาวน้ำตาล
มะนาวพอแล้วเนอะ
มะนาวน้ำตาล
ไม่เผ็ดเลยอันนู้นเผ็ดกว่าตั้งเยอะ
มะนาวน้ำตาล
น้ำตาลจะหวานเปล่า
มันเค็ม น้ำใหม่หมดเลย เริ่มใหม่หมด
ไม่เผ็ดเลยนะ
เท่พอกินไปมันก็จะเผ็ดก็ได้
เออ เราเผ็ดอะไรเราเผ็ดตั้งแต่คำแรกเลยไง
น้ำไม่มีอะไรมะนาว
แค่ชิมก็ร้อนท้องแล้วเนี่ย
น้ำปลายี่ห้ออะไร หยดทอง
หอยหยด ไม่เยอะเยอะ
โอ้ยเปรี้ยวมากเลยอ้วน
ฮะ
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงจะนัวเลย
โอ้โห
นี่ก็เค็มมาดิ
พอแล้วอย่าทำ
นี่ก็มีแบบนี้เหมือนกัน
สีมันเบามากเลยอ่ะ
ตอนแรกก็ทำไปทำมา
ซาร่าก็ไม่ซาร่าถ่ายตอนที่เสร็จแล้วเป็นจาน
อืม
ชิมนี้
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยกี่มือ
เปรี้ยว
เนี่ย
แต่ว่าให้ใส่น้ำตาลไปนิดนึง
งั้นเราตักอันนี้ออกก่อนแล้วก็ไปโขลกน้ำตาลละลาย
ไม่เปรี้ยวหรอก
น้ำตาลกับไอเนี่ย
โอ้โห
เอาปูใส่ปู
แล้วคนสวยกินเปรี้ยวไง
ก็มันก็ยังบอกไม่เปรี้ยวเลย
เค็มหรือว่าเค็ม
พอแล้วอ้วนอย่าไอ้นี่แรง